สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ นำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานประปานะครับ มาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์ ที่ตั้งอยู่ตรงด้านหน้าเพื่อนๆนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ พอดี ได้รับงานมาให้ไปติดตั้ง อุปกรณ์ ดังกล่าวนี้นะครับ ก็เลย นำมาให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยรีวิวอุปกรณ์เกี่ยวกับ ก๊อกน้ำยี่ห้อนี้เนี่ยนะครับ ก็ก่อนอื่นจะแนะนำให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นก๊อกน้ำนะครับ ขนาดสี่หุ่นนะครับ ยี่ห้อ DUSS นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ บิ๊กก๊อกนะครับ ก๊อกบอลทองเหลืองแท้นะครับ ก็เป็นลักษณะแพ็กเกจจะมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกล่อง หลังกระดาษนะครับ สีส้มผสมสีเหลืองนี่นะครับ ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ ที่ซื้อก๊อกไปก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่าแพ็กเกจบรรจุ ของมันนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ โมเดล แอล แปด นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เป็นด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะระบุมาว่านะครับ เป็นขนาด หนึ่งส่วนสอง นิ้วนะครับ หรือว่าสี่หุ่นนะครับ แล้วก็จะมี แบบมีกุญแจนะครับ แล้วก็ แบบสามส่วนสี่นิ้วนะครับ หรือว่าหกหุ่นนะครับ ก็อันนี้ก็ติ๊กมาเป็นแบบสี่หุ่นนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะบรรจุมาทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะเปิดให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่า ด้านในนี้นะครับ มันลักษณะบรรจุมาเป็นแบบใดนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมาเปิดให้เพื่อนๆชมด้านในเลยนะครับ ว่าด้านในกล่องนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเรียงกันมาเลยนะครับจำนวน สิบสอง ตัวนะครับ แต่นี่ช่างประปาฉบับบ้านๆก็สั่งมาใช้งานแค่ สิบ ตัวนะครับ ก็เลยไม่เต็มกล่องนะครับ ลักษณะบรรจุภัณฑ์ข้างในนะครับ ก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ ใสนะครับ ซีลสูญญากาศมา หมดเลยนะครับ รอบเลยนะครับ แล้วก็จะบอกรายละเอียดว่าเป็น ก๊อกน้ำนะครับ ยี่ห้อ DUSS นะครับ บิ๊กคอกบิ๊กก๊อกนะครับก๊อกบอลทองเหลืองแท้นะครับ ก็อันนี้ น่าจะมีหลายสีนะครับ แต่ว่าสำหรับกล่องนี้นะครับ มาเป็นสีแดงนะครับสำหรับหัวเปิดปิดนะครับ ก้านก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ แล้วก็คอตรงนี้จะยาวนะครับ เวลาเราติดกับผนังนะครับ ที่ว่าเป็นข้อต่อเกลียวในนะครับ ที่ยึดปูนไว้นะครับ ก็จะค่อนข้างยื่นออกมาไกลนะครับ ก็จะต่างกับก๊อกน้ำที่เราเคยรีวิวไปนะครับ ยี่ห้อซันว่านะครับ ก็จะมีลักษณะค่อนข้างสั้นนะครับ เวลาเราติด กับผนังนะครับ ก็จะค่อนข้างชิดเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้ลักษณะของข้อต่อตรงและข้อต่องอออกมานะครับ ให้ให้ก๊อกยื่นยาวออกมา ก็จะชิดผนังมากนะครับ แต่ว่า ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ทำมาคอค่อนข้างยาวเลยครับ เข้าใจลักษณะการใช้งานนะครับ ว่าให้มันห่างจากผนังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะมาแกะถุงพลาสติกดูนะครับ ว่าข้างในนะครับ บรรจุ ก๊อกนี้นะครับ มีลักษณะแบบใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ทำการฉีกถุงพลาสติกออกนะครับ ไม่มีกรรไกรนะครับ ก็เลยฉีกเลยนะครับ เราก็จะมาพบ เจ้าตัวก๊อกนี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เป็นลักษณะของ ทองเหลืองนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นการชุบนะครับ ผิว นะครับ หัวตัวนี้ก็ จะสกรีนโลโก้ยี่ห้อมาเลยนะครับ DUSS นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็ ชุบสีมานะครับ ค่อนข้างผิวมันเงาเลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็นเกลียวนะครับ เกลียวขนาดสี่หุ่นนะครับเนี่ยครับ ตัวก๊อกก็จะระบุขนาดมาเลยครับหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับ แล้วก็ด้านปลายนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตะแกรงพลาสติกนะครับ ที่ทำให้เวลาเราเปิดน้ำแล้วนะครับ ก็จะเป็นฟองฝอยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้กับประปานะครับ ที่น้ำไม่ค่อยสะอาดนะครับ ก็แนะนำให้ ใช้ตะปูนะครับ งัดลูกยางตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่า ถ้าระบบประปาที่ไม่สะอาดนะครับ ก็จะมีตะกรันนะครับ สนิมนะครับ มาเกาะตรงด้านนี้ก็จะทำให้น้ำประปาไหลค่อนข้างเบานะครับ หรือว่าถ้าระบบประปาที่ผลิตมาไม่สะอาดนะครับ ก็จะมีตะกอนมาอุดตรงด้านนี้นะครับ ก็ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆงัดออกนะครับ งัดพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ก็น้ำก็จะแรงตลอดนะครับ แล้วก็ตะกอนก็จะไม่อุดตันด้วยนะครับ นี่นะครับ เปิดปิดก็ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ปิดนะครับ อันนี้ก็เปิดนะครับ นี่นะครับ ก็ในราคาตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ราคาใกล้เคียงกับ ก๊อกน้ำซันว่านะครับ แต่ว่าจะถูกกว่านะครับ แต่คุณภาพก็โอเคเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ เอาละครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำก๊อกน้ำอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ ไป เจอลักษณะก๊อกน้ำแบบนี้ที่ไหนนะครับ ก็ หาซื้อหาใช้มาได้นะครับ คุณภาพก็ ค่อนข้างดีนะครับ ก็ใกล้เคียงกับก๊อกน้ำตลาดเลยนะครับ ยี่ห้อซันว่านะครับ ก็ สะดวกนะครับ ใช้ได้แล้วก็ราคาจะถูกกว่าก๊อกน้ำยี่ห้อซันว่านิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ และถ้ามีอุปกรณ์ประปาหรือการติดตั้งประปาใดๆนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ